ค่ะเรื่องเงินเรื่องทองไม่เข้ากับใครนี่เหมือนนางเอกสาวคนนี้นางเอกสาวใหม่ดาวิกาคนนี้ก็ชีวิตเหมือนละครเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ผ่านเรื่องราวมาได้ปะไปดูไปให้กำลังใจเธอกันค่ะเพราะที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยเจอเรื่องดราม่านะทั้งจากละครแล้วก็ดราม่าเรื่องคุณพ่อในชีวิตจริงค่ะน้ำตาแตกนะน้ำตาแตกในกลางวงสัมภาษณ์มานักต่อนักแล้วล่าสุดนี่พี่ออนนี่ผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับสาวใหม่ถึงเรื่องราวต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาในชีวิตนะนี่ที่บอกเลยว่ามาแบบไม่พักจริงๆประเด็นดราม่าเรียงคิวมาแบบไม่มีเวลาให้เธอเนี่ยมันหายใจเลย
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งตัวของสาวใหม่เองค่ะก็ยอมรับนะว่าที่ผ่านมาอุ๊ยคุณพี่เจอดราม่ามาเป็นบททดสอบจิตใจ
อืม เออ
แต่ว่ามันจนเกินจะรับไหวจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่คิดว่าอุ๊ยคงไม่มีใครอยากเจอทั้งที่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวเธอเนี่ยบอกว่าขอบคุณตัวเองที่พยายามตั้งสติกับทุกเรื่องที่เข้ามาและจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีครอบครัวและคนที่รักเธออยู่เคียงข้างค่ะเมื่อถูกตั้งคำถามว่ามองชีวิตตัวเองเนี่ยมานางเอกทั้งในจอและนอกจอไหมที่ชีวิตนางเอกในจอเนี่ยมันต้องเจอบททดสอบนะ
ค่ะ อืม อืม
ชีวิตมันยากเหลือเกินมันลำบากเหลือเกินก่อนที่ท้ายสุดจะ happy ending งานนี้สาวใหม่ตอบแบบติดตลกนะคะโหคุณพี่ค่ะถ้าเป็นนางเอกเราต้องเจอแบบนี้โอ้โหหนูขอเป็นนางร้ายละกันจะร้ายจะวีนจะเหวี่ยงเลยค่ะ
ชีวิตก็ผ่านอะไรมาเยอะค่ะ แต่ว่าใหม่เชื่อว่าสิ่งที่ใหม่เจออย่างน้อยใหม่ก็ยังมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะอะหมายถึงว่าเรื่องราวมันจะร้าย แต่ใหม่ก็ยังมีเขาเรียกอะไรอะมีหน้าที่การงานที่ดี เหมือนเราโฟกัสในในด้านดีๆอะหมายว่ามันอยู่ที่เราโฟกัสแหละว่าโฟกัสสิ่งที่ดีในชีวิตให้มัน ว่าเรายังมีอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วแล้วเรื่องร้ายๆมันจะแบบเบาลง
ชีวิตนางเอกนางเอก
หนูอยากเป็นนางร้าย
เป็นนางเอกทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในละครเลย
ได้ค่ะ ได้เอาเลย
เอาเลย อืมเรารู้สึกว่ามันมันเรื่องราวชีวิตเรามันแบบ
ทำละครค่ะทำละครได้ค่ะ
รู้สึกไหมแบบว่า
ได้ทำหนังได้เลยค่ะ เออเดี๋ยวหนูไปเขียนหนัง เออ produce เรื่องนี้ให้พี่เต๋อเขียนหนังเรื่องดาวิกา
พี่เต๋อไง
เอาสิ
เอาเซ
ก็ให้พี่เต๋อเขียนน้องใหม่ก็เป็นนางเอกเลย
เออ ชีวิตฉันตีแผ่ขนาดนี้อ่ะก็สร้างซีรีส์สร้างละครซะเลย
เออ มันจะรันทดขนาดไหนเนาะเออเอา
<laughs> เออ